คำเตือน รายการนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไอสัตว์สัตว์ไอสัตว์แดก ถามจริงพี่วันเนี้ยทำไมต้องปลุกกันมาเช้าขนาดนี้
เอาเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ฮะ
แทนที่จะแดกเย็น
เออ
มาแดกเช้าไหม นี่คือตลาด
เนี่ยนะ
ตลาดใหม่ล่าสุดในย่าน
เนี่ยนะ
ศรีนครินทร์ อ่าอยู่ตรงข้ามห้างดังก็คือพาราไดซ์พาร์คครับเลยซีคอนสแควร์มานิดเดียว ตลาดนี้ที่มาที่ไปก็คือเป็นตลาดป้าทุบรถเก่า
เออ
ที่มีคดีเรื่องทุบรถจำได้ไหม
เออ ที่ขวานจามมานะ
อ่าขวานจามเนี่ยคือตอนตลาดก็เลยอยู่ไม่ได้ต้องมาเปิดอย่างเป็นทางการแบบดีๆคือเป็นตลาดเนี่ยขายอาหารขายของกินให้กับพวกที่มาออกกำลังกายกันที่จริงๆข้างในคือสวนหลวงรเก้านะครับ
ไม่จริงๆก็เป็นตลาดสดป่ะตลาดสด คุณผู้ชมฮะ
จะเห็นว่า
คือวันนี้พี่เขาลื่นเพราะว่าเมื่อวานจัดหนักมาก
ใช่ครับนอนตีสี่ตื่นเจ็ดโมง
ทำอะไรมาพี่
อ่าสังสรรค์นิดหน่อย มีการดื่ม แต่ไม่ได้กินนะดื่มอย่างเดียว
เออ เออ
แล้วก็ ที่มาที่ไปคือตลาดเนี้ย พ่อค้าแม่ค้าก็ย้ายกันมามาขายแต่ปัญหาก็คือลูกค้าเนี่ยยังรู้จักกันน้อยแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเพิ่งเปิดตลาด
อืม
ก็อาจจะต้องประชาสัมพันธ์กันนิดนึง ชื่อตลาดก็ จำยากอ่ะ AP Market อ่ะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้จะไปแดกอะไรดีไปะ ดูแล้วแดกอะไรดีวันนี้
อ่า
น่ากิน
พี่พาผมไปลองหน่อย
เออก็ไม่รู้
เห็นเขาบอกมีร้านมีร้านเด็ดๆอยู่ใช่ไหม
มีมี
เออละ
มีร้านขนมเนี่ยเฮ้ยร้านนี้กูเด็กเล็งไว้แล้ว
รอละ
นี่ร้านหมูแดง
ผมผมอยากกินต้มเลือดหมูอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนนี่ไงร้านหมูแดง
อ๋อ
ดูหน้าตาโอเคดีนะ
เออ
เป็นหมูเป็นหมูแดงสไตล์ไหน
หมูแดงสไตล์ฮ่องกงครับ
อ๋อหมูแดงฮ่องกงไม่ต้องบินไปถึงฮ่องกงแดกที่นี่ก็ได้
ฮ่องกงอ่ะ เออจิมซาจุ้ยเหรอพี่
จิมซาจุยอะไรก็มีอันนี้ไม่ใช่จิมซาจุยนี่บางนาคือขายเป็นบะหมี่หมูแดงหรือข้าวหมูแดง
เออ มันมันเป็นยังไงพี่ฮ่องกง สไตล์ฮ่องกงนี่มันเป็นไง
รสชาติเนี่ยมันจะมันเอาตัวเนื้อหมูก่อนเนื้อหมูมันจะ
ชุ่มฉ่ำ
อ่า
ชุ่มฉ่ำครับแล้วก็รสชาติเนี่ยจะออกเป็นสไตล์ฮ่องกงเลยครับ
อ๋อเหรอ อ๋อชุ่มฉ่ำอ๋อมี
เห็นไหมเห็นไหมว่าปกติเนี่ย
มีหยดหยดเยิ้มเยิ้มมานะ
หมูแดงเนี่ยหลายร้านเนี่ยแห้ง
อืม
แห้งแบบแล้วทาสีแดงไม่น่ากิน
คือ คือหมูแดงจริงๆไม่ใช่ว่าทาสีแดงถูกไหมมันต้องเป็นแดงแดงอย่างนี้
อืม ต้องไปอบใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็วัตถุดิบที่เอามาปรุงเนี่ยผมนำเข้าหมดเลย
เอาเหรอ
อืม
ใช่ครับ
อันนี้นำเข้าจากไหน
นำเข้าจากอันนี้ของฮ่องกงเลยครับ
อ๋อ
คือพวกเครื่องปรุงต่างๆ
คือหมูเนี่ย
พวกน้ำจิ้มหมูหมูของหมู
เลี้ยงอยู่ หมูอยู่นี่
อันนี้หมูนอกอ่ะ
หมูไทยพี่หมูไทย
อ๋อ
หมูนอกอ่ะ
อ๋ออ๋อหมายถึงอินกรีเดียนในการนะ
ใช่ครับเครื่องปรุง
แม่ตอนแรกนึกว่า หมูนี่ต้อง จับแม่งไปฆ่าที่ฮ่องกงแล้วเอามาทำกินไม่ใช่นะ
ไข่ไข่ฮ่องกงด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ
ฮะไข่อะพี่ไข่ฮ่องกงเหรอพี่
ไข่ในกรงกรงเหมือนกันครับแต่ว่ากรงเลี้ยงไก่
อ๋อเหรอ
โอ้โหโอเคเอางั้นผมเอาบะหมี่แห้งหมูแดงครับ
ข้าวหมูแดงก็ได้
ได้ครับ
ครับ
เออข้าวหมูแดงหนึ่งบะหมี่หมูแดงหนึ่ง
ข้าวหมูแดงก็ได้ ไอสัตว์สัตว์ไอสัตว์แดกมาแล้วครับอาหาร
ไอ้ กูแดกแล้ว
เป็นไงพี่
หมูแดงโอเค
เวลาทำรายการเนี่ยนะผมชอบนั่งดูพี่เขาแดกนะ
คืออย่างนี้นะ
เป็นเด็ก
หมูแดงปกตินะทั่วไปเนี่ยขอบอกก่อนนะว่า
แต่ อ่า
เราจะเห็นหมูที่มันแบบ แห้งๆ
อ่า
ดูแบบไม่มีน้ำไม่มีนวลแต่อันนี้ เหมือนกับทาโลชั่นมาแล้วอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อพี่แดกโลชั่นด้วย
เฮ้ย รสชาติก็อร่อย มันมีความ
บ้าง
ไหม้ตรงขอบๆนิดนึง
อ๋อเหรอ
ซึ่ง บางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ผมว่า มันอร่อยมันเพิ่มช่วยเพิ่มรสชาตินะอร่อยจริงๆ
คือพี่ก้องเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้ว
เป็นคนที่แบบ
แดกยากนะพิถีพิถันการแดก
นี่มันกินเหมือนเหมือนตัวอะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่ก่อนแดกเราต้องดมพี่
งั้นเปลี่ยนรายการเป็นดมอะไรดี
<laughs> เฮ้ยโทษท่าไป
ดมแดกอะไรดี
มาเขาบอกว่า อาหารนี่ดีรสชาติเนี่ยมันต้องมีครบ
อ่ามันต้องมีกลิ่น
สี่มิติ
อืม
พี่เคยได้ยินป่ะสี่มิติ
รูปรส รูปรสกลิ่นเสียง เสียงมีไหม
มันมี อะไรนะ รสชาติต้องอร่อย
อืม
ใช่ไหม รสสัมผัสใช่ไหมสองคือกลิ่นสัมผัส ใช่ไหมสามเนี่ยหน้าตาต้องดีหน้าตาน่ากิน ข้อที่สี่สำคัญคือเขาเรียกว่า กินแล้วต้องระลึกถึงคืออยากกินอีก
นี่นะ ผมเนี่ยเป็นคนที่ สิ่งที่จะขาดไม่ได้ตอนกินบะหมี่ก็คือน้ำปลากับ กับน้ำส้มสายชูนะแต่วันนี้พอดีร้านนี้ไม่มีน้ำปลาเฮ้ยแต่กินแล้ว ลืมไปเลยเพิ่งเนี่ยกินไปตั้งหลายคำเพิ่งนึกออกว่าเฮ้ยกูไม่ได้ใส่น้ำปลาแต่มันมันก็อร่อยนะ
อืม อย่างหนึ่งที่สัมผัสได้ครับคุณผู้ชม
อืม
ปกติถ้าข้าวพวกหมูแดงข้าวหมูกรอบพี่มันจะมีนี่ซีอิ๊วดำ
อืม อ่าใช่ใช่
ที่ใส่พริกอะไร
อ่า
อันนี้ไม่ต้องใส่เลย
เป็นไง
นี่จุก
จุกแดกได้อีกไหม
ได้
อ้าว <laughs> จุกแต่แดกได้วันนี้ ลองร้านนี้กันชื่อร้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
สุกรครัวสุกร
สุกรตอนแรกนึกว่าแผงขายหมู
อ่ะพี่ชื่ออะไร
ชื่อหมูครับ
อ้าวชื่อหมูไง
อะไร อ๋อพี่ซื้อหมู
สุกรแปลว่าอะไร
ใช่ครับ
หมู
อ่าหมู
อ๋อ
นี่เมนูมีอย่างนี้
มันขายหมูหมดเลย
อ่ามีหมูไหนครับหมู
หมูตอนนี้มีแค่เมนูนี้ครับ สันคอ
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นข้าวแห้งบ้านบึงครับ
อ๋อ
แล้วไงพี่มีหมูไหม
ไม่มีหมู
ไม่มี
อ้าวแล้วพี่บอกพี่ขายหมู
นี่ไง
นี่ไงหมู
อ๋อ
อันนี้คืออะไรครับ
สันคอหมู
สันคอหมูเป็นข้าว
อ๋อ
ข้าวข้าวหน้าสันคอหมูจิ้มแจ่ว
แล้วก็อันนี้คือข้าวแห้ง
ข้าวแห้งบ้านบึง
ทำไมถึงข้าวแห้งพี่มัน
มันเหมือนข้าวต้ม
มันแห้งฮะ
มันแห้ง อ๋อ
พี่เห็นพี่เห็นน้ำไหมฮะ
อ๋อไม่เห็นพี่มันทำจากอะไร
จริงๆ จริงๆอ่ะมันคือมันขายอยู่ในร้านข้าวต้ม
อ๋อ
แต่ว่าทางภูเก็ตเนี่ยก็คือจะเอาเครื่องทะเลหรือเครื่องข้าวต้มเนี่ยไปลวกแต่ทางบ้านบึงเขาจะไปผัดกับไข่แล้วก็โปะบน
อ่า
อ๋อ
ข้าว
จะบอกว่าเออนี่มันเหมือนไข่ไข่อ่า
ถ้ามองนึกง่ายๆ
ไข่กับซีฟู้ด
คั่วไก่
อ่า
เออ
คล้ายๆคั่วไก่แต่นี่มันเป็นคั่วทะเล
แต่เราก็ไม่ได้ใช้เส้นหรือข้าวลงไปผัด
ไม่
ใส่ไปในข้าว
ใช่โปะบนข้าวทางทางบ้านบึงเขาจะทานกันแบบนี้
อืม
ต้องลองต้องลอง
ต้องลอง
สี่จานนี้เหมือนกันไหมพี่
เหมือนกันครับเป็นข้าวแห้งทะเลเราใช้กระพงทะเลกุ้งแชบ๊วยแล้วก็ปลาหมึกกล้วย
อ๋อโอเค
นี่ฮะเป็น
นี่ปลาหมึก
ปลาหมึกกล้วยกุ้งแชบ๊วย
กุ้งแล้วก็เออแล้วก็ปลาปลากะอาปลากระพง
แล้วก็ปลากระพงทะเลอ่ะแกะให้ดู
กุ้งตัวใหญ่มาก ไม่ใช่ไอ้กุ้งตัวเล็กๆนะพี่
พี่ขายขายข้าวแห้งนี่กี่บาท
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท แต่ได้ทะเลอย่างนี้นะมีไข่ด้วยนะแล้วหมูอะครับพี่
เจ็ดสิบบาทเช่นเดียวกัน
เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน
ครับ อันนี้เป็นสันคอของเบทาโก
อ๋อหมูหมูสุขภาพด้วยนะ
ปกติขายแต่กี่โมงกี่โมงพี่
หกโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสองครับ
บ่ายสองใช่ไหม
ที่ร้านเราไม่ใช้ผงชูรสไม่ใช้ผง
อ่า
อ่ะ
หมักอะไรทั้งสิ้น
ดู
ส่วนใหญ่เมนูลูกค้าที่ผม
ลองไหม
ต้องลองต้องลอง
ทานเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นสวฮะ
คือมึงคุยกับเขาขนาดนี้
เออ
ต้องลอง
ลองไหม
เอาสักหนึ่งครับอันอันไหนอันไหนน่ากินสุด
ผัดมาให้ผัดผัดให้ใหม่เลยไหม
ไม่เป็นไรเอ้าเออผัดให้ใหม่ก็เจ๋ง อาวุธเรียบร้อย อ่านี่ของผมนะครับ ข้าวอะไรนะพี่
ข้าวหน้าสันคอสเต็กครับ
ข้าวหน้าสันคอสเต็ก อันนี้คือ ข้าวสันคอหมูสเต็กสันคอหมู
เออ เดี๋ยวก่อนก่อนไปเรื่องอาหารพี่
อ่า
กลับมานิดนึงตลาดนี้มันมีอีกฉายาหนึ่งนะคุณผู้ชมที่ผมเพิ่งค้นพบ
ว่า
ตลาดเก้าอี้ดนตรีฮะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ทำไมล่ะครับ
ลุกปุ๊บแม่งไม่มีที่นั่งพี่เมื่อกี้เดินมาวนแม่งอยู่ห้านาทีกว่าจะมีที่ลง เพราะฉะนั้นเวลาคุณมาตลาดนี้แล้วคุณได้ที่นั่งนะก่อนคุณไปหาคนอื่นนะ
ต้องต้องเอาตูด ต้องถอดตูดไว้เลย
คุณหาคนเฝ้าด้วย อ่ะมา
<laughs> โอ้อันนี้แบบ นี่แบบน้ำจิ้มข้าวต้มเลยนะ
อ่าแต่ดีๆผมดูดูผ่านๆเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่
มัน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 อะคายออฟ
อารมณ์เดียวกันป่ะ
ใช่
อารมณ์เดียวกันป่ะ
คือส่วนผสมมันคล้ายๆกัน
อืม
เพราะน้ำจิ้มข้าวมันไก่ส่วนใหญ่ก็เป็นเต้าเจี้ยวนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้วอดไม่ได้
ขอแดกก่อนนะ
ต้องแดกไข่ไข่บ้าง
อืม อืม
อันนี้คือสัมผัสที่เท่าไหร่ครับ
อืมคุณผู้ชม
เป็นไง
อารมณ์แม่งเหมือนพวก ข้าวต้มปลาแต่ไม่มีน้ำอ่ะ
อ๋อแต่มีไข่นุ้ยเขาต้มปกติไม่ใส่ไข่นะครับ
เออ อารมณ์มันเหมือนกินข้าวต้มแต่มันไม่มีน้ำอ่ะ
แล้วอร่อยไหม
อร่อยพี่แปลกๆดิ
คือเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมผมเป็นคนไม่กินซีฟู้ดนะ
อืม
แต่มันกินจนผมอยาก
อืม
ขอลอง ขอลองข้าวได้ไหม
อืม
ข้าวกับไข่
เอาเลยพี่
เพราะมันมันน่ากินเออไข่ไข่
นี่ใครใครใคร อืม
แค่ข้าวกับไข่ ใส่น้ำจิ้มนี่แม่งโคตรอร่อยเลย
นี่ครับ อันนี้เป็นกะเพราหมูสันคอ
หมูสันคอก็มีโรสแมรี่เหมือนเดิมนะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ปกติเราทำแล้วแต่ว่าเนื้อสัตว์จะเป็นอะไร
คือมันเป็นสันคอสเต็กเหมือนกัน อืม
แต่หลักๆของเราคือกะเพราของที่นี่กระเทียมไม่อั้น ใบกะเพราเน้นๆ เพราะผมไม่เป็นคนที่เกลียดมากการกินกะเพราที่ใส่อย่างอื่น
ใช่ใช่ผมก็ไม่กินคือต้องถามก่อนเลยว่ากะเพราคุณใส่อะไรบ้าง
ผมไม่ผมเรียกพวกนั้นกะเพรากะเพรากระเทย
เอาพูดจริงๆนะ ถ้าเกิดคนที่เป็นแบบ แม่ครัวจริงๆคือแม่ครัวสมัยก่อน คนไทยกับคนจีนเนี่ยไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวนะ
แต่ว่าเคยดูมีที่เขามีรีวิวเขาก็บอกยากว่ากะเพราจริงๆมันเกิดจากอะไรแต่ว่าคือเราไม่เราไม่ชอบอะครับเวลาที่ไปกินกะเพราสั่งกะเพราแล้วมีใบกะเพราสามใบ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาผมทำผมก็คือเขาเรียกอะไรอะสโลแกนของเราคือเรากินยังไงเราทำอย่างนั้น
อืม
เราชอบกินใบกะเพราเยอะ
มันที่ทำเองใช่ไหมมันมันที่เราทำกินเอง
เราก็ อัดมันเยอะๆใช่เราขายลูกค้าเรากินยังไงเราก็ขายลูกค้าแบบนั้น
โอเคเลย น่ากินไหม อ่ะ ท่านผู้ชมครับจานนี้ผมขอลุยเดี่ยวนะ ป๋าเป็ด ขอตัวไปทำอะไรครับไปเข้าส้วมนะครับ แกไม่ไหวแล้วจริงๆนี่ ยังคงเป็น สเต็กหมูสันคอนะ ที่มีโรสแมรี่แล้วก็ที่นี่ เอกลักษณ์ของเขาคือ เครื่องจัดเต็มเครื่องกะเพรานะ จะเอาพริกกี่เม็ด มีห้าระดับบอกเขาได้เลยอันนี้คือระดับ เขามีจะเป็นอะไรนะอนุบาลประถมมัธยมมหาลัยแล้วก็ป่าช้าอันนี้ผมขอให้ระดับประถมก็คือพริกประมาณสามเม็ด กะเพรานี่ให้เต็มๆนะครับ อิ่มยังวะ
จุกแล้วพี่
เฮ้ยขนมต้องมีขนมปิดท้าย
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับ
ลูกตาลอยแก้ว
ลูกตาลลอยแก้ว
ร้อนพี่
แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง
ค่ะใช่ ลูกตาลลอยแก้วเราก็สุดยอดเลยนะคะลูกตาลจะอ่อนมากแล้วก็ไม่หวานมากอะค่ะ
เอาละครับ อันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นลูกตาลลอยแก้วค่ะ
ตาลลอยแก้ว
ค่ะ ลูกตาลลอยแก้ว
ลองไหม
เฮ้ยปกติปกติผมเห็นตามร้านทั่วไปมันออกสีขาวๆนะ
ของเราจะอ่อนมาก ของเรานี่ของเราจะ
หรือผมใส่แว่นวะ
ใช้ใช้น้
น้ำเชื่อม
อ๋อ
ำเชื่อม มันจะไม่หวานมากนะคะมันจะไม่หวานมากมันจะอ่อน
มันเป็นที่น้ำเชื่อมใช่เพราะบางที่เขาผสมน้ำเปล่าเยอะเนอะ
รับรองได้ของเราก็คือของเรานี่ของคุณภาพล้วนๆค่ะที่คัดมา
ใช่
ครับพี่
ค่ะ
ขอมาล้างปากกันหน่อย
ได้พี่
ได้ค่ะ
ผมเลงไว้ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงเรา
ข้าวเหนียวมูนเองป่ะ
มูนเองทุกอย่างเราทำเองหมดเลยค่ะ
โอ้โห
สุดยอด
คุณผู้ชม
ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
เหลือแค่นี้นะ
ช่วงเช้านี้
ผมว่าได้
มาช้าอีกนิดอด
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
<laughs> เออใช่นี่อ๋อมีข้าวเหนียวสองประเภทก็คือ
ใช่อันนี้จะเป็นใบเตยใบเตยล้วนๆนะคะ
ข้าวเหนียวใบเตย
เราจะไม่ผสมสีเลยนะคะ
อ๋อ
ของเรานี่
อ๋อไม่ได้ผสมสี
ถูกต้องค่ะ หอมมากเลยนะคะ
แล้วมะม่วงนี่ก็คือน้ำดอกไม้นะพี่
ขออนุญาต ขออนุญาต
ถูกต้องค่ะ
อืม
ต้องชิมข้าวเหนียวเราดูก่อน
ของต้องกินใช่
เราท้าให้ชิมค่ะ เราท้าเราท้าให้ชิมเลยค่ะ
อ้าวท้าเลยเหรอพี่ อ้าวแล้วมึง
เขาบอกว่าท้าให้ชิมฮะถ้าไม่อร่อยกลับมาปาหัวพี่ก้อง
ถ้าไม่อร่อย
อาโคแก่มาครับโคแก่ กินลูกตาลอ่อนนะไม่ได้กินหญ้าอ่อน นี่ดูเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตท่านผู้ชม แดกตรงนี้นะครับไม่ไปที่โต๊ะแล้วขี้เกียจ โอ้โหชิ้นเป้งๆนิ่มๆอืม ชื่นใจป๋าลอง
อีกหนึ่งคอนเซปต์ของรายการเรานะฮะคุณผู้ชมเราใช้ช้อนร่วมกันนะ
ไม่เป็นไร เป็นโรคเฮียอะไรก็เป็นหมดแล้ว
ลูกตาลเราจะอ่อนมากเลย
ใช่ แหม
เพราะว่า
น้ำเชื่อมเนี่ย ไม่ได้หวานจัดมากนะถึงขนาดเบาหวานแดกไม่ได้นะอันนี้เบาหวาน พอไหวนะต้องไปออกกำลังกายด้วย
หน้าตาดูหวาน เอาไปกินบ้าน
กินตรงนี้ก็ได้มา คนละกระเพาะกัน ไม่เป็นไรทีมงานผมกินกินเวลาถ่ายแค่สองคนแต่เวลากินกินสี่คน
แต่
มะม่วงต้องจัดเต็มๆนะ ขอชิมมะม่วงก่อนนะ
นี่นะครับข้าวเหนียวสองอย่างนะข้าวเหนียวใบเตย
ใบเตยจะหอมมากเลยนะคะเพราะเราไม่ได้ผสมไม่ได้ผสมสีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นใบเตยล้วนๆนะคะ
อืม
สีใบเตยเราจะไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ
อืม สังขยา ไม่ได้หวานแหลมหวานแบบ
มัน
คือหวาน
มันคือมันเข้ากับมันเข้ากับข้าวเหนียวได้เลยอะค่ะ
กำลังกินอ่ะเออ ใช่ใช่ใช่
ครับขอบคุณนะคุณผู้ชมวันนี้นะเราหลายร้านแล้วที่เรามาชิมกันตั้งแต่เช้าตลาดอะไรนะพี่
เอ พี Market
เอ พี Market อยู่ตรงไหนพี่
แม่ อยู่ตรงข้ามเสรีเซ็นเตอร์เก่าก็คือพาราไดซ์พาร์ค
อ่ะแต่ก่อน ครับแต่ก่อนจะจากลากันไปวันนี้นะผมฝากถึงเจ้าของตลาดนิดหนึ่งนะฮะวันนี้เนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยผมเกิดอาการอยากเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำท่านนะฮะเก็บเงินผมไม่ว่านะครับเหรียญฮะเตรียมที่แลกให้ผมด้วยครับวิ่งไปไม่มีที่แลกเหรียญ
เอาแล้วหยอดแบงค์ไม่ได้เหรอ
ขอโทษกูวิ่งไปวิ่งกลับสองสามหยอดไม่ได้
หยอดแบงค์แล้วมันไม่ไม่ เอาไม่มีทอน
คือให้ให้เก็บเหรียญพี่แล้วนึกสภาพคนอยากเข้าห้องน้ำไหม วิ่งเข้าไปแล้วแม่งไม่มีที่ให้แลกเหรียญ
กูโชคดีแถวนี้อยู่บ้านกูเดี๋ยว
คือไม่งั้นกูกูไม่งั้นกูขี้หน้าส้วมแล้วพี่อ่ะไม่งั้นไม่เป็นไรฮะวันนี้ตั้งแต่เช้าเราเลิกพักเรื่องขี้นะเราคุยกัน
กูกลับเขาบ้าน
ตั้งแต่บะหมี่หมูแดง
บะหมี่ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง ร้านพี่สุกรใช่ไหมเมนูอะไรนะข้าวผัดแห้ง
ร้านพี่สุกรเป็นสเต็ก ข้าวแห้ง
สเต็กอะไรรสรสแมเรียอะไรนะพี่
โรสแมรี่ก็เป็นสันคอหมูสเต็กสันคอหมู
อ่าแล้วก็มีอะไรอีกนะ
แล้วนี่อ่าเมื่อกี้มี
ข้าวมันไก่เออ
ข้าวมันไก่ต้องกลับไปกินบ้านแล้วแล้วนี่
ร้านขนมค่ายมวยสอแม่สุพรรณยิม
อ่าร้านร้านขนม สอลูกแม่พันธุ์
นะสอ
สอน
สอลูกแม่พันธุ์
ลูกแม่พันยิม
อย่าไปล้อชื่อแม่พี่เขานะ
อ่ะงั้นก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าชื่นชอบหรือคุณอยู่สะดวกอยู่แถวศรีนครินทร์ย่านนี้นะคุณมาลองที่นี่ได้แต่แนะนำ
ที่จอดรถที่จอดรถเยอะ
ที่จอดรถสะดวกอาหารอร่อยแต่ถ้าห้องน้ำคุณเอาเหรียญห้าบาทมาเยอะๆนะฮะ
หรือ หรือเข้ามาจากบ้านเลย
อ่าหรือเอามาจากบ้านเลยนะฮะแล้วก็ที่นั่งฮะเป็นเก้าอี้ดนตรีนิดนึงถ้านั่งเนี่ยเอาคนเฝ้าโต๊ะไว้ด้วยไม่งั้นลุกไปคุณจะไม่มีที่นั่งนะฮะ
อ่า
ถ้าชื่นชอบรายการเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe สามอย่างเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป อี พี ที่สี่แล้ว
อ่าเดี๋ยวรอติดตามว่าจะไปกินอะไรกัน
ใช่
สำหรับวันนี้ผมและพี่ก้อง
คอมเมนต์มาได้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ